ยังไงก็ต้องพูดถึงเขาเพราะเขาพูดถึงลุงทั้งวัน นะ พูดถึงลุงทั้งวันเลยนะลุงก็ไม่รู้ว่าเขาจะพูดถึงลุงทำไมนัก เขาแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่นะลุงต้องขอขอบคุณเขานะคนคนนั้นนะคนที่เขาด่าหัวพ่อแม่ลุง นะคนที่เขาด่าแม่ลุงนะ เขาด่าโดยไม่รู้เล็กรู้โตเลยแม่ลุงอายุจะ100อยู่แล้วแต่เขาก็ยังขุดมาด่านะลุงก็เลยไม่รู้จะว่ายังไงนะแล้วก็มีบางคลิปที่ลุงไปเห็นเขาเอามาเปิดนะเขาก็ไปปกป้องอะไรก็ไม่รู้อันนั้นสุดแท้แต่เขาลุงไม่ได้ว่านะ ไม่ว่ากันแล้วแต่สุดแท้แต่เขาจะปกป้องใคร แต่ลุงปกป้องแม่ลุงอันนี้มันเป็นสิทธิของลุงใช่ไหมเพื่อน เพราะฉะนั้นลุงขอพูดนิดนึงเพราะเขาเริ่มเขาก็ยังพาดพิงอีก นะ เขาบอกว่า นั่นไง พูดถึงชื่อเขา นะทำไมถึงจะไม่รู้จักพูดถึงเขาว่าเขาเนี่ยนะไปสถานีทุกช่องมีคนรู้จักทั่วประเทศ โอ้โหคุณทำไมคุณถึงได้เหมารวมแบบนั้นล่ะครับ ก็คุณน่ะนาพูดถึงแม่ผมไม่ได้พูดธรรมดาด่าทั้งพ่อด่าทั้งแม่ ใช่ไหมครับแล้วผมอ่ะจะไม่ไปดูโปรไฟล์จะไม่ไปดูประวัติคุณได้ยังไงครับคุณผู้หญิงครับผมครับ ไม่ใช่ว่าผมอยากรู้จักคุณนะหรือผมรู้จักคุณไหมปอนเนี่ยผมเนี่ยพูดนะปากเนี่ยจะฉีกถึงหูแล้ว นะ คุณก็ไม่ฟัง นะคุณก็จะโยงอะไรก็ไม่รู้จะเอาให้ผมให้ได้จะเอาผิดให้ได้ นะแล้วก็จะฟ้องผมทีนึงเป็นร้อยร้อยคดีเลย เอาละเที่ยวนี้นะผมก็คงจะนู่นแหละติดคุกหัวโตแล้วมั้งเพื่อนเอ้ย คุณมาบอกว่าไม่รู้จักได้ยังไง อ่ะเมื่อวันก่อนยังพูดถึงเลยอ่ะแล้วคุณรู้เขาบอกว่าลุงอะรู้ได้ไงว่าเขาคนดังนะออกทีวีทุกช่องอ้าวก็คุณมาด่าหัวพ่อแม่ผมแล้วคุณจะไม่ให้ผมอยากรู้ว่าอยากรู้เลยว่าไผ มาด่าแม่เราครับเพื่อนเอ้ย คงไม่มีหรอกมั้งโอ้โหมาด่าแม่ตูมตูมด่าทั้งพ่อทั้งแม่น่าด่าด้วยความหยาบคายไม่มีความสุภาพ นะแล้วยังมาบอกว่านั่นไง นั่นไงรู้จักเขาแล้วนั่นไง เจริญแหละถ้าคิดอย่างนี้ได้เจริญ ก็คุณด่าแม่ผมคุณด่าครอบครัวผม ผมก็ต้องเข้าไปดูไหมครับว่าคุณเป็นใครถูกต้องไหมขอรับ คุณอย่ามาเหมารวมสิว่าทุกวันที่ผมพูดมาน่ะผมรู้จักคุณผมไม่เคยสนใจคุณเลยผมบอกตรงๆผมบอกคุณตรงๆเลย ใครอาจจะรู้จักคุณให้ค่าคุณยกยอคุณแต่สำหรับผมผมเฉยๆนะแล้วผมก็ไม่เคยไปขอข้าวคุณกินด้วยผมไม่จำเป็นต้องไปรู้จักคุณหรอก แต่ที่ผมจะไปดูคุณเนี่ยเพราะคุณเนี่ย มากล่าวร้ายครอบครัวผมนะ มาด่าพ่อผมนะจะเอานมของคุณนะมาใส่กระบาลพ่อผมนะจะเอานาผ้าอนามัยเนี่ยหรือโกเต็ก โกเต็กรู้จักไหมเพื่อนสมัยก่อนเขาเรียกโกเต็กอะแล้วไม่ใช่โกเต็กธรรมดาโกเต็กใช้แล้ว ใช้แล้วด้วยนะแล้วมาใส่หัวแม่ผมแล้วจะไม่ให้ผมอยากรู้เหรอครับว่าคุณเป็นใครครับคุณผู้หญิง แล้วผมไปดูว่าคุณเป็นใครผมก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง โอ้โหคุณนี่เป็นคนที่รู้ มีคนรู้จักคุณจริงๆนับหน้าถือตาคุณจริงๆแล้วคุณเป็นถึงอะไรด็อกเตอร์เป็นนักกฎหมายเป็นนักวิชาการสอนหนังสืออะไรต่างๆนานาอ้าวแต่คุณกลับไม่บอกตัวเองว่าสิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควรอันนี้ถูกต้องไหมครับคุณครับ นะผมถามหน่อยเถอะ คุณทำอะไรคุณก็ต้องแฟร์ๆกับผมไหม ฮะ คุณบอกนะคุณมาลงนะคุณบอกตลอดเวลาแล้วคุณจะเล่นผม นะคุณจะเล่นคุณจะฟ้องนู่นฟ้องนี่คุณบอกอย่างงู้นอย่างนี้ เอาเถอะถ้าผมผิดก็ผมบอกแล้วไง นะติดคุกผมก็ยอม ผมออกมานะผมไม่ได้มีเจตนาอะไรกับคุณแต่คุณพยายามโยงเรื่อง นะผมจะติดคุกผมก็ยอมผมไม่มีอะไรเสียผมบอกคุณแล้ว แต่ในทางกลับกันนะผมพลาดมันไม่เป็นไร แต่ถ้าคุณพลาดล่ะคุณลองนึกภาพสิ คุณ จะทำยังไงครับอันนี้ผมให้คุณคิดนะคุณลองนึกดูก่อน ไม่ใช่คุณจะมาหวังแต่คนนู้นพลาดคนนี้พลาด แต่คุณไม่คิดว่าตัวเองคุณจะพลาดเลยถ้าวันหนึ่งคุณต้องแต่งกระเช้ามาหาผมล่ะ ฮะผมไม่ได้รับกระเช้าธรรมดานะผมไม่เอานะผมเอามากกว่านั้นมากกว่ากระเช้ากระเช้ามันถูกไปนะครับคุณครับ พูดถึงผมทั้งวัน คุณมาได้ปลื้มอะไรกับผมเนี่ยแต่ยังไงก็แล้วแต่นะผมก็ขอขอบคุณอันนี้ผมขอบคุณนะ ผมขอบคุณคุณนะ คุณอุตส่าห์เอาผมไปแฝนนะไปเรียกพวกบรรดา เพื่อนคุณนะผู้ติดตามคุณหรือใครก็แล้วแต่แหละ ให้มาดูว่าลุงแม็กปากสุนัขนะอย่างงู้นอย่างนี้สาธุขอบคุณมากอันนี้ผมขอบคุณเพราะว่าคุณกำลังจะทำให้ผมดังแล้วเพื่อน ผมกำลังจะดังแล้วเพื่อนเพราะอะไรเพราะเขาโปรโมทให้นะทั้งช่องฟ้าช่องแดงคนเข้าไปดู โอ้โหขอบคุณครับอันนี้ผมต้องยกประโยชน์ให้กับคุณนะครับผมไม่ได้ว่านะครับ และผมก็ขอให้คุณนั้นนะพูดถึงผมบ่อยๆพูดเป็นเดือนยิ่งดีนะด่าก็ได้พูดก็ได้ด่าผมเลยนะแต่อย่าไปด่าบุพการีผมนะ ด่าผมไปเลยเอาผมไปแฝนนะทำไปเลยเต็มที่แต่อย่ามายุ่งกับพ่อแม่ผมนะคุณต้องเข้าใจพ่อแม่คุณคุณก็รักแล้วผมเห็นคุณท่องจำว่าด่าพ่อแม่คุณด่าพี่น้องคุณด่าญาติคุณผมไปด่าคุณที่ไหนผมไปเอ่ยชื่อคุณหรือยัง ผมพูดมาเป็น 2-3 เดือนแล้วคุณอย่าบอกนะว่าคุณไม่เคยรู้คุณไม่เคยอ่านคุณไม่เคยได้ยินคุณอย่าบอกผมนะครับ ฮะคุณอย่าบอกนะว่าคุณเพิ่งมาเห็นผม 2-3 วันเนี่ยก็ผมรู้เพราะผมคิดอะไรผมคิดว่าอ้าวเพราะการตั้งธงของคุณนี่ก็แสดงว่าคุณนี่ จ้องเล่นงานผมมาโดยตลอดนะคุณครับคุณผู้หญิง คุณกำลังเอาความรู้ความสามารถนะ มากดดันผมหรือไม่ พยายามที่จะมายัดเยียดข้อหาผมหรือไม่ คุณบอกแล้วว่าต่างกรรมต่างวาระกรรมละกระทงกรรมละกระทงอ้าว ก็แล้วแต่เพราะคุณไม่เคยเมตตาอยู่แล้ว ธงของคุณคือคุณต้องการที่จะจัดการลุงแม็กปากสุนัข ผมเข้าใจเพราะลุงคุณเล่นแบบนี้ นะ ลุงเข้าใจผมเข้าใจนะเอ้าไม่เป็นไรนะถ้าผมผิดนะถ้าผมพลาดผมไม่ได้ว่าอะไรนะคุณจัดการไปเลย นะคุณฟ้องของคุณจะกี่คดีก็สุดแท้แต่ นะคุดจะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้คุณบอกแล้วไงว่าอีกเดือนสองเดือนคุดจะมา แต่ผมกลัวว่าคุดของผมจะไปบ้านคุณก่อนนะครับ คุณต้องระวังนะครับคุณเล่นผมพรบคอมเลยนะ คุณเล่นแรงนะ คุณว่ากล่าวผมไม่ได้ว่าธรรมดาคุณแฝนเลย คุณขึ้น นู่นเลยข้อมูลเลยโลกออนไลน์เลยนะครับ อันนี้คุณเป็นนักกฎหมายนะครับ นะคุณนะคุณน่าจะ ลองนึกดูไม่ใช่คุณบอกว่าเอ้ยทำอะไรไม่ได้หรอกทำอะไรไม่ได้อ้าวงั้นผมก็ด่าคุณได้สิ ก็คุณดูคิดดูขนาดผมไม่ได้ด่าคุณผมพูดผมทอล์กสนุกสนานของผมคุณยังเอาผมไปโยงได้ อ้าวแล้วนี่คุณพูดเต็มเต็มอ่ะตรงๆอ่ะเฉลิมชัยฤทธิ์งามน่ะนะทั้งลุงแม็กปากหมาทั้งแม็กพานทองทั้งแม็กปากสุนัขอะไรของคุณเนี่ยเต็มเต็มอย่างนี้อ้าวอย่างนี้ไม่ผิด แต่ผมไม่ได้เรียกชื่อ แล้วไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร คุณก็ไปอุปมาอุปไมยซะเองอีกแล้ว ผมบอกแล้วนายผมน่ะนะไม่ได้มีค่างวดอะไร เรียนก็แค่ความรู้มีเพียงแค่ชั้นป.4 แค่ป.4 เอง ใช่ไหมเพื่อน แค่ป.4 แล้วคุณทำไมถึงมาเล่นงานคนป.4 ซึ่งไม่เคยเอ่ยชื่อคุณ ฮะไม่เคยเอ่ยชื่อคุณเลยนะ คุณก็ มาจ้องผมคุณคิดอะไรครับคุณกำลังคิดอะไร ฮะ คุณมีวุฒิภาวะนะครับ คุณน่ะมีวุฒิภาวะแล้ว คนนับหน้าถือตาคุณนะ ผมกลับไปดูคุณเนี่ยผมเห็นแล้วมีแต่คนสรรเสริญคุณนะ คุณน่ะมีแต่คนนับหน้าถือตานะอย่างผมเนี่ยต่อให้ติดคุกติดตารางผมก็ไม่ได้เป็นอะไรผมก็แค่ลุงแม็กปากสุนัขแต่ในทางกลับกันเอาแล้วถ้าคุณพลาดล่ะแล้วคุณจะทำยังไงครับคุณครับ คุณด่าผมตรงๆด่าพ่อแม่ผมตรงๆเต็มๆนะ คุณกลับบอกเฮ้ยไม่ผิด อ้าวอันนี้กฎหมายของคุณคุณคิดเองหรือไม่ อ้าวแต่ที่ผมไม่ได้พูดชื่อคุณสักแอะหนึ่งไม่เคยเอารูปคุณมาลงนะไม่เคยไปคอมเมนต์เคอแล้วคุณก็มาคอมเมนต์ช่องผมผมก็ไม่ได้ตอบโต้คุณอยากคอมก็คอมไปเพราะผมไม่ได้ใส่ใจนะผมไม่ได้ใส่ใจเลยคุณอยากคอมคอมไปเถอะอยากคอมอะไรก็คอมไปพรุ่งนี้ก็มาคอมใหม่คุณขยันพิมพ์ก็พิมพ์ไป นะ แต่คุณจะเชื่อมโยงให้ได้ ทั้งที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อคุณสักกะแอะเนี่ยเวลานี้ผมยังให้โอกาสคุณผมยังไม่เรียกชื่อคุณเลยนะ แต่คุณจะเชื่อมโยงให้ได้ว่าผมนั้นกล่าวร้ายให้ร้ายนะ ทั้งที่คุณไปดูซินะบ้านแดงอ่ะเขาเขียนว่ายังไง ฮะลุงแม็กทอล์กใช่ไหมกลับไปดูซะก่อนเขาเขียนว่าอะไรแล้วคำว่า talk อ่ะคือการพูดเล่นกันใช่ไหม สนุกสนานใช่ไหม แล้วนี่มันห้องของผมเด็กวัดของผมนะเขาก็มาคุยเล่นคุยหัวกับผม แต่คุณกลับมาเอาเป็นเรื่องเป็นราวแต่ไอ้ที่คุณว่าผมนะว่าพ่อแม่ผมไอ้อันนี้คุณกลับบอกว่าอันนี้ไม่ผิดอันนี้ว่าได้ตามสบาย อ้าวแล้วอย่างนี้จะไปยังไงล่ะครับฮะ ก็ไปยังไง คุณอย่าลืมนะ การตัดสินเนี่ยนะศาลสถิตยุติธรรมเป็นผู้ตัดสินนะครับไม่ใช่คุณตัดสินนะ ไม่ใช่คุณตัดสิน คุณฟ้องผมก็ได้ผมไม่ว่านะแต่ในทางกลับกัน นะถ้าผมเสียหายผมก็มีสิทธิ์ที่จะร้องเรียนได้หรือไม่ครับ แล้วถ้าผมเอาคอมเมนต์เนี่ยไปนะที่คุณด่าผมเนี่ยแล้วผมไปสภาทนายความล่ะผมเอาไปร้องล่ะ ฮะคุณคิดดูสิ ถ้าผมเอาไปร้องว่า คุณคนเนี้ยนะเป็นถึงทนายความแต่การใช้คำพูดคำจาดูถูกเหยียดหยามคนนะไม่ให้เกียรติคนแม้แต่ผู้สูงอายุคุณก็ไม่ให้เกียรตินะสมควรที่จะ เป็นทนายความได้หรือไม่อ้าวแล้วสภาทนายความผมอยากจะรู้ว่าเขาจะตอบผมว่ายังไงครับ ใช่ไหม ใช่ไหมครับคุณ ต้องมองมุมของคุณด้วยนะแล้วคุณไปสอนหนังสือที่ไหนผมก็จะไปผมจะไปถาม ว่าเนี่ยคอมเมนต์อย่างเงี้ย เนี่ยผมเก็บไว้เนี่ยผมเก็บเนี่ยผมถ่ายเอกสารไว้เรียบร้อยเนี่ยคอมเมนต์แบบนี้ผมจะไปถามเขาสินะเจ้าของโรงเรียนหรือเจ้าของอะไรผมถามว่าบุคคลที่กล่าวร้ายให้ร้ายดูถูกเหยียดหยามคนเนี่ยแบบเนี้ยสมควรเป็นครูบาอาจารย์หรือไม่ครับ ถ้าคุณเล่นแรงคุณฟังผมให้ดีนะคุณใช้สตินะ ถ้าคุณเล่นแรงกับผม ผมก็ต้องเล่นแรงกับคุณนะ ถ้าคุณเล่นแรงเองผมต้องเล่นแรงกับคุณผมต้องมีสิทธิ์ที่ผมจะปกป้องสิทธิ์ของผมและผมอยากจะถามที่ไหนก็แล้วแต่นะเขาจ้างคุณหรือไม่จ้างคุณก็แล้วแต่นะผมอยากไปถามนะเจ้าของสถานที่ที่จ้างคุณก็ได้ นะ ว่าการพูดการจาแบบนี้สำหรับคนที่เรียกตัวเองว่าครู นะเหมาะสมกับคำว่า ครูหรือไม่ครับ ใช่ไหมครับคุณมองก่อนโอ้โหคุณด่าผมปังปังผมยังไม่เคยพูดถึงชื่อคนเลยคุณก็ไปโยงเอาคนนู้นผิดเอาคนนี้เอาเนี่ยว่าถามคนสี่คนใครอ่ะ ใครโอ้ยคุณอย่าเอานะระบบกล่าวหามาใช้เลยคุณพอเถอะนะเอาให้มันดีๆหน่อยนะเอาให้มันเนียนๆหน่อยนะครับอย่าไปทำแบบนี้เลยนะคนเขารู้เขาฟังอ่ะมันจะทำให้เราเสียหายนะครับคุณครับ ผมยังคงให้โอกาสคุณอยู่นะผมยังให้อยู่ถ้าคุณแต่ถ้าคุณอยากนะคุณคิดว่าคุณเนี่ยไม่ผิดไม่เป็นไร นะผมจะเอาเรื่องเนี้ย นะผมจะลองแจ้งความก็ได้ นะแต่นี่ผมยังไม่ได้แจ้งนะบอกซะก่อนนะอย่าดราม่า ผมยังไม่ได้ทำอะไรเฉยๆแต่ผมเพียงแต่ให้คุณ นะไปไต่ตองไปนึกก่อน นะว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยคุณทำอะไรคุณคิดแต่จะเอาชนะอย่างเดียวนะ คุณมีสติก่อนคุณจะเอาแต่ชนะนะผู้ชายแก่ๆคนหนึ่งเรียนป.4 ด้วยคุณกำลังจะเอาชนะผมนะคุณตั้งสติก่อนนะครับคุณครับ ไอ้อย่างนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นสงครามน้ำลายมากกว่านะ ผมว่าไม่น่าจะเอามาเป็นประเด็นอะไรได้ นะผมก็ไม่ได้ไปเอ่ยถึงคุณแต่คุณน่ะเล่นกับผมแรงเกินไป นะผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะถ้าวันหนึ่งเนี่ย ผมเอาสิ่งนี้ไปถามที่นะสภาทนายความเนี่ยเขาจะตอบผมยังไงว่าทนายความท่านนี้เนี่ยเป็นอย่างนี้แล้วมาขู่ผมใช้วิชาชีพขู่ผม ว่าผมไม่ท็อกนะก็จะแจ้งความภายใน7 วัน แล้วทุกวันนี้คุณก็ยังขู่ผมอีกนะคุณก็จะแจ้งความผมเป็นร้อยร้อยคดีด้วยซ้ำ เอาเล่นกันให้สนุก เอาเถอะ ถ้าคุณตัดสินเองใช่คุณชนะแน่แต่คุณอย่าลืม ศาลสถิตยุติธรรมนะครับ ศาลสถิตยุติธรรม เขาให้ความยุติธรรมกับทุกคนนะครับ คุณอย่าลืมนะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณไม่มีความผิดนะคุณเห็นไหมมีทนายหลายคนนะที่เขาเข้า ห้องขังนะมีตั้งเยอะแยะนะครับคุณครับคุณไปมองก่อนนะครับ เขาเป็นทนายโด่งดังโอ้งานเขาเพียบเขาดังเขาอาจจะนะอาจจะดังฝากคุณหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ได้ชี้ชัดนะเขายังเรียบร้อยเลย นะคุณอย่าไปคิดว่าคุณน่ะถูกแต่เพียงผู้เดียว นะไม่ใช่ว่าสิ่งนี้จริงสิ่งอื่นเปล่าคุณมีสติก่อนอันนี้ผมเตือนแล้วนะผมเตือนแล้วเตือนอีก นะ อย่าให้ผมต้องไปวุ่นวายที่สภาทนายความนะอย่าให้ผมต้องขึ้นโรงพักไปแจ้งความ นะเพราะคุณมีข้อมูลนะมันแน่นปึกแล้ว ฮะมันแน่นปึกแล้วนะคุณนะที่คุณทำแบบนี้กับผม กับครอบครัวผมนะผมถามที่ไอ้คำว่าผ้าอนามัยโกเต็ก นะมันก็แย่อยู่แล้วนะเพื่อน แล้วโกเต็กใส่แล้วอะนะแล้วไปวางบนหัวกบาลแม่ผมอะหัวกบาลเนี่ย ฮะถ้าเป็นหัวกบาลพวกแม่เพื่อนล่ะ เฮ้ยเพื่อนรับได้ไหมเพื่อนไอ้อย่างนี้ไหวไหมเพื่อนเอ้ย ถอยหลังไปก่อนนะผมบอกคุณนะ ไม่ใช่คุณจะมาคอมเมนต์เอามันมาตอบผมไม่ตอบผมไลค์อย่างเดียว นะแล้วถ้าคุณมั่นใจว่าผมด่าคุณอ้าวก็แล้วแต่คุณคุณก็จัดไปนะเรื่องของคุณวิถีของคุณผมไม่เกี่ยวแต่ผมยืนยันว่าผมยังไม่เคยพูดหาคุณ นะแล้วคุณจะมาโมเมบอกก็นั่นไงก็รู้แล้วไง ว่าคุณเนี่ยโอ้โหคนดังออกทีวีอ้าวจะไม่รู้ได้ไงอ่ะก็คุณด่าแม่ผมอ่ะ ด่าเป็นลายลักษณ์อักษร นะด่าออกสื่อเลยไอ้อย่างนี้ล่ะแล้วตัวเองก็บอกว่าเอ้ยฟ้องเลยไม่กลัวหรอกไม่ผิด แต่ที่ไอ้คนพูดนะไม่ได้เอ่ยชื่อเลยสักตินทุกวันนี้ยังไม่ได้เอ่ยชื่อเลยอ่ะดันบอกว่าอันนี้ผิดอันนี้ร้อยคดีร้อยกรรมร้อยคดี โอ้งามละเมืองไทย งามเลย คุณมีหลักฐานดงโดนะคุณจะบอกนะว่าคุณไม่มีหลักฐานเพราะชื่อนามสกุลทุกอย่างสอด รับไม่ขัดแย้ง นะคุณอย่าเป็นปลาตายน้ำตื้น นะคุณใจเย็นๆคุณใช้สติก่อนนี่ผมเตือนหลายทีแล้วนะ คุณใจเย็นๆนะถ้าคุณยังใจไม่เย็นไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะไปร้องสภาทนายความว่าอย่างเงี้ยสมควรหรือไม่ที่จะต้องมีใบอนุญาตนะที่จะว่าฟาร์ม